สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเจ้าชายแฮร์รี่แห่งอังกฤษอดีตผู้ช่วยนักบินประจำเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ส่งร่วมบินโชว์กับทีมเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ในงานแอร์โชว์ของกองทัพอากาศอังกฤษเมื่อวานนี้โดยทีมโชว์รูปแบบของการบินหลบหลีกไม่ใช่การบินผาดแผลงและในงานยังมีการแสดงของเครื่องบินอีกหลายรุ่น สิบสามนาฬิกาที่ประชุมครม.มีมติยกเว้นภาษีเงินได้ให้แก่บุคคลธรรมดาและบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองและความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษประกาศรายชื่อผู้ครอบครองรถยนต์หรูจดประกอบจำนวน สี่ร้อยแปดสิบแปด คันซึ่งเป็นรถที่มีมูลค่า สี่ล้านบาทขึ้นไปโดยเป็นรถที่จดทะเบียนในกรุงเทพมหานคร เจ็ดสิบเอ็ด คันและในภูมิภาค สี่ร้อยสิบเจ็ด คัน สิบสี่นาฬิกาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างประชุมชุดคลี่คลายคดีการหายตัวไปของนายเอกยุทธอัญชันบุตรพร้อมประสานตำรวจภาคเก้าส่งตัวคนขับรถของนายเอกยุทธมาสอบสวน